สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  ไลฟ์10 นาที10 นาที10 นาที ให้ถามเลยถามเลยครับ10 นาทีครับ10 นาที10 นาที สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไปงานแกม ไม่ได้ไปอะครับ ไม่ได้ไปกันเหรอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ดูคลิปจบพอดีเลยคลิปแอปแดงใช่ไหมครับ กำลังจะไปไหนครับกำลังจะกลับบ้านครับ <coughs> มันจะไปกลับบ้านครับวันศุกร์รถติดครับ ทำบริษัทใหม่ครับยุ่งครับช่วงนี้ ทานอะไรยังครับทานแล้วครับทานข้าวมันไก่ครับเมื่อกี้ เป็นจัด PK ไม่ทัน PK กล้องเบิ้ลหน่อย กล้องเขาไม่อยู่เนี่ยเขาจะไป ไหนเมืองนอกเนี่ยใช่ไหมไปเกาหลีเอ๊ะไปไหนวะใช่ไหม เบียร์ไม่ไปช่วยน้ำท่วมเชียงรายกับเขาเลยครับไม่ว่างเลยครับมีแต่ฝากไปช่วยครับ ไปเกาหลี กล้องไปเกาหลี พี่ก้องไปเกาหลี ขอบคุณนะครับ ใครอยู่ภาคเหนือนะครับก็ โอ้ลำบากหน่อยเพราะว่าน้ำท่วม เนาะ ก็หลายคนก็ไปช่วยกันครับมีส่งมาช่วยเดี๋ยวว่าจะส่งน้ำมาช่วยเหมือนกันนะครับ ส่งเงินไปแล้วส่งน้ำมาช่วยนะ โคตรฮาพี่เบยงของขวัญ ไป เก้าอี้ล่วงเก้าอี้ <laughs> น่ารักน่ารัก พี่เบิ้ลพีเคกับนิกกี้หามากเมื่อไหร่ เห็นแวบๆเห็นมีคนตัดไปลงเนาะใช่ไหม ขอบคุณครับ ใครส่งมาให้ เดี๋ยวดีแอร์หนาว โอ้ย ไปไหนครับกลับบ้านครับกำลังกลับบ้านครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ดูคลิปเป็นยังครับรถ ล่าสุดเป็นคลิปรถคัน ใหม่ของนิกกี้เนาะเป็น GTR พี่เพชรสวัสดีครับ โอ้ พี่เพชรส่งอะไรมานี่ <laughs> โอ้ยเฟี้ยวอ่ะอันนี้ทำไมมีของขวัญอันนี้ โหเฟี้ยว อันนี้เหมือนพวกแบบวงเลยนะ เคยดูหนังญี่ปุ่นอะวงอะไร ขอบคุณนะครับพี่เพชรครับขอบคุณครับ พี่เพชรอยากให้ผมไว้ผมทรงนี้ใช่ไหม ได้ครับพี่ ทรงแบบนี้เหรอ <laughs> เอาเอลวิสเอลวิสเอลวิส ต้องร้องเพลงหรือเปล่า เอลวิสเอลวิส Treat me like a fool Treat me mean and cruel เนี่ย <laughs> มาโคราชอีกเมื่อไหร่ขอบคุณครับพี่เพนครับผมครับ เฟียวอ่ะ ยังกี้ยังกี้ เอ้ยอันนี้มันฮิปฮอปเนาะ พี่เบียร์ <laughs> มาเบียร์ เฮ้ยแจ๋ววะผมตรงนี้แจ๋ววะ ขอบคุณครับพี่เพชร อยากเห็นหน้าพี่เหมียวขับรถอยู่อ่ะ เท่มากครับพี่เบียร์ โรตารี่ แป๊บๆนี่เดือนอะไรเนี่ยเดือนกันยาจะตุลาเนาะ เดือนตุลาไปยุโรป2ทริปเลย แล้วก็เพราะว่านี่ไม่ได้บินมาหลายเดือนละเดี๋ยวไปยุโรป2ทริปนะครับพฤศจิกามีไปญี่ปุ่น ทำคอนเทนต์กับซิม ซิมก็ยุ่งอะครับเขาก็ไปนู่นไปนี่ สนุกกับการทำ PK พี่ก้องหน่อย PK พี่ก้องหน่อย อู้ คอมบังวะ กล้องไลฟ์อยู่ <coughs> พี่เบียร์แมน ชมพูจะมานี่เห็นทักมาชมพูอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ มีมาอยู่ มาเมืองไทยหลายคนเลยเนาะ วันนั้นเห็น ในคลิปหนึ่งเขาตัดว่า อะไรนะ จินตรงปกเปล่าอ่ะ ใครได้ดูบ้าง ตรงปกป่ะไม่รู้อะแต่ก็พี่ว่าก็หล่อนะ จริงเขาก็หล่อนะหน้าตาใสปิ๊งเลย น้องมิ้นส่งอะไรมา เฮ้ยมีหมีกอดด้วยขอบคุณครับ น่ารัก ขอบคุณนะครับ โอ้มาแล้วเอวิสอีกแล้ว พี่มีเวลามาไลฟ์ยังไงก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกบางทีเราทำงานเสร็จเราก็อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอะเพราะว่าเรางานเยอะนะช่วงนี้ รวมบริษัทครับคือผมอะกำลังตอนนี้งานใหญ่เลยคือกำลังทำ ซันตาเฟ่นะครับกำลังจะ rebrand ซันตาเฟ่อยู่ ซันตาเฟ่ที่อยู่ในห้างเยอะครับใครเคยกินบ้างเราเคยกินตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ เรากำลังจะ rebrand